โอ้แบบกลับมาเกาะตัวนะ
แล้วแม่งตอนอัดไปอ่ะ แม่งเห็น แม่งเห็นไอ้นี่ด้วยนะ แม่งเห็นชื่อ Discord ด้วย
เยี่ยม
ก็ดู
อัดตุ๊บ
โอ้มันบินไปแล้ว
โอ้ระยะไกลเกิน
ตีเดิมเลยไปเลย
โอ้ตาย ว้าวแม่งหลุด ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่อีกเลย
อ้าว
เบื่อ
ตัวดีกดไม่ไป
สี่ครั้ง ยำแย่
อุ๊โอ้โหไม่รอจังหวะไม่รอจังหวะอีอ่ะ ว้าว อัดหน้าผมเลย แหว่ ตัวสีดำแม่งรีเฟกแม่งดีจัง
ตัวมันเหี้ย ตัวมันเหี้ยจริงๆเลย
ไม่ได้หันมาหากูนะแต่คือแบบเคาน์เตอร์ได้
อืม
พูดตัวแม่งบินได้น่ารำคาญ เชี่ย
อุ๊กูโดนเหยียบ
โอ้ยลูกอีกแล้ว เออ เจ็บชิบหาย ไอ้ อืม เออ ตาย แล้วแล้วจ้า
เกลียดเสาอย่างนี้จัง มันทำ
เออ
เฮ้ย
อ่า
ต้องไปเท่านั้นดีกว่า
เดี
มีไอ้ตัวนั้นอยู่ก็เดินเข้ามา หยิบ หลุด เดียวก็ตายแล้ว โอ้ย
หลังแอดโอ้ย
ตามไปทำอะไรตรงนั้นคนเดียวครับ ตามไปทำอะไรตรงนั้นคนเดียวครับ
จริงๆก็กะจะยิงหลังให้เพื่อนแหละแต่เห็นมันอยู่ใกล้ดี
แล้วคนนี้เขาจะยกโล่อย่างเดียวไม่ใช่
ใช่ตัวดำไม่ชอบโยโก้
ว้าว ไม่ได้มองลูก แอร์สไตล์ลงหัวด้วย ใครเปิดแอร์สไตล์ทีมเราหรือทีมฝั่งนู้น
เพลงทีมมันดิ มันยังไม่ตายหมดหรอก
เรียบร้อยโดนกดย้ำ โต เฮ้ยไม่ตายได้ยังไง
หมายเลขสี่ใครวะนะ
คน
อืม กูได้3 อัน
攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。厳しい戦いですが
โอ้
諦めないで。後方部隊からの支援砲撃が来ます。
ตีไม่ทันม็อบอีกแล้วว้า
攻撃終了です。味方が敵モビルスーツ撃破。支援砲撃失敗に終わりました。
โดนขู่ซะด้วย ชิบหาย
味方の救援信号をキャッチ。
ไอ้เหี้ยไคโคม็อบไอ้ม็อบไคโคไม่
โอ้ ยมาเลย
ไม่มีเอ้ย
味方が敵も中継地点を制圧。
คือเอาตัวเหี้ยนี่มี5 ดาวไอ้เหี้ยม็อบยังไม่มี5 ดาวเลย
ระวังกดอีกที
ว่าถึกจังวะ ถึกเกินอ้าวเอากูคนเดียวเลยใช่ไหมไปแล้วจ้า
ม็อบก็ยังไม่มี
โอ้ย
ระวังคนยิงข้างบน
作戦残り時間
ฟันขา
本作戦における拠点の重要度が上昇しました。味方が敵モビルスーツ撃破。味方から集結要請です。
ไปยิงหลังก็ยิงจังเลยอ่ะ
เบื่อจังเลยกับไอ้อันปืนกลรุ่น
อ้าวเคาน์เตอร์นะเว้ย
โอ้โหเลย
ว้า
敵モビルスーツ撃破。攻撃支援の実施だ。味方が敵モビルスーツ撃破。後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終。作戦残り時間
ไอ้จ้าตายแล้ว
最後まで油断しないで。
เล่นคิวเบเล่บนโลกลำบาก
攻撃支援
ไหลแม่งบังกลางจอ
危険エリアから離脱してください。味方が敵モビルスーツ撃破。
หุ่นแม่งใหญ่เกิน แอคซ้ายลง
後方部隊から支援砲撃が来ます。砲撃。味方機が撃破されました。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。
น้อยเก้าอยู่เลย
味方が敵モビルスーツ撃破。
โดนด่าเล่นคิวเบเล่อะไร เล่นได้แค่นี้แหละ
もう持ちません。脱出してください。
มีคนเข้า ดีใจเลย
作戦時間終了。
หลังแอ่นเลยกู
我々の勝利です。
ไม่ทำอะไรเลยครับตอนนี้ โอ้แต่ที่ไป
สวัสดีครับ